Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ คำเตือนวัยรุ่นและวัยชรา คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุก โปรดใช้ตาและหูในการดูและฟัง มิฉะนั้นจะมองไม่เห็นและได้ยินเสียง
สวัสดีสวัสดีแฟนๆบ้านดูบอลพบกันอีกเช่นเคยกับช่องบ้านดูบอลก่อนอื่นขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้แอดได้ทำคลิปออกมาใหม่ๆให้แฟนๆบ้านดูบอลได้ชมกันหน่อยนะคะ วันนี้บ้านดูบอลมีอะไรมานำเสนอ นั่นก็คือ วิเคราะห์ฟุตบอลก่อนแข่งคืนนี้ในพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีไปดูกันเลยจ้า วิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ก่อนแข่งพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีซึ่งลิเวอร์พูลนั้นเป็นเจ้าบ้าน หงษ์แดงเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเชลซีสิงห์บลูลงแข่งกันในเวลาวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคม 2564 ซึ่งจะลงฟาดแข้งตามเวลาประเทศไทย 5 ทุ่มครึ่ง และมาดูสถิติ 3 นัดล่าสุดที่เคยพบกันระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีซึ่งลิเวอร์พูลนั้นชนะ 2 ครั้งเชลซีชนะมา 1 ครั้ง เจ้าบ้านลิเวอร์พูลตารางอยู่อันดับที่ 3 ของพรีเมียร์ลีกผลงานล่าสุดฝั่งเจ้าบ้านในศึกพรีเมียร์ลีก เจ้าบ้านลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลีได้2-0 และมาดูความพร้อมในลิเวอร์พูลในวันนี้กันมีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บ1รายและวันนี้คาดว่าการวางแผนการเล่นลิเวอร์พูลน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ซึ่งนักเตะคนที่จะล่าประตูในวันนี้น่าจะเป็นมูฮัมหมัด และมาดูฝั่งทีมเยือน อย่างเชลซีสิงห์บลูตารางอยู่ในอันดับที่ 2 แซงหน้า เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูล ซึ่งตารางอยู่ในอันดับที่ 2 ของพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเอาชนะทางด้านอาร์เซนอล มาด้วยสกอร์2-0 และวันนี้คาดว่าการวางแผนการเล่นและความพร้อมของเชลซีในวันนี้ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บแต่อย่างใดแต่มีปัญหานักเตะตรวจพบว่าติดโควิดผลเป็นบวกอยู่2รายและวันนี้คาดว่าเชลซีน่าจะจัดทัพมาในรูปแบบ 3-4-3 และคนที่จะเป็นกองหน้าล่าประตูในวันนี้น่าจะเป็นลูกากู และมาดูบทวิเคราะห์ก่อนแข่ง เจ้าบ้านลิเวอร์พูลสตาร์ทมาดีเก็บชัยมาได้ 100%คือการมี 6 แต้มยิงมา 5 ประตู และยังไม่เสียประตูให้ทีมใดๆทั้งสิ้น และแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านตัวเองที่มีแฟนฟุตบอลเต็มสนามอย่างแน่นอน และมาดูฝั่งทางด้านทีมเยือน เชลซีสิงห์บลู ที่สตาร์ทมาดีเหมือนกัน ที่เก็บชัยชนะด้วย 100% เต็มเหมือนกัน และมีนักเตะลูกากูที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ยังโชว์ผลงานการเล่นได้ดี และในทีมก็มีนักเตะที่เล่นยอดเยี่ยมหลายคน ดูรวมๆแล้วมีกำลังใจอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนสำหรับเชลซี และถ้าดูภาพรวมๆแล้วสำหรับทั้งสองทีมแล้ว ก็ดูดีทั้งสองคู่ ถ้าจากการวิเคราะห์ในคืนนี้น่าจะแบ่งๆแต้มกันไปมากกว่า และพวกเราคิดว่าทีมไหนจะเก็บแต้มได้ร่วมแสดงความยินดีใต้คลิปได้นะคะ และต้องรอลุ้นกันในคืนนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่ง ชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหน รอติดตามชมได้เลยนะคะ หรือยังไงก็ ใครที่วันนี้ก่อนจะจบคลิปกันไปนะคะ วันนี้เราจัดกิจกรรมศึกพรีเมียร์ลีกนะคะ เราจะให้ทายว่าทีมลิเวอร์พูลกับเชลซีทีมไหนจะชนะในเกมนี้นะคะ รายละเอียดตามภาพเลยนะคะ หรือว่าให้แอดไลน์มาที่ @mukda168 นะคะ ร่วมเล่นกิจกรรมได้นะคะ เราจะมีถ้าทายถูกนี้เราจะมีเครดิตให้นะคะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ @mukda168 นะคะ แอดมานะคะ เราจะมีเครดิตฟรีแจกให้นะคะ ถ้าทายถูกนะคะ และก่อนจะจบคลิปกันไปนะคะสำหรับแฟนๆบอลท่านไหนนะคะ ที่ชอบเล่นบอลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอลบาคาร่าสล็อตนะคะ ทางแอดขอแนะนำนะคะ ใครที่สนใจอยากสมัครสมาชิกนะคะ บอลบาคาร่าสล็อตนะคะ และเกมอีกมากมายมีให้เลือกเล่นนะคะ ทางแอดขอแนะนำนะคะ เว็บ UFA Bet 168 นะคะ เว็บ UFA Bet 168 นะคะ ศูนย์รวมกีฬาคาสิโนอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ การเงินมั่นคงและปลอดภัยนะคะ ฝากถอนด้วยระบบออโต้นะคะ มีครบจบในเว็บเดียว ฝากถอนภายใน 1-3 นาทีนะคะ เว็บเขาบริการเป็นกันเองอย่างมากนะคะ ถ้าชอบเล่นบอลต้องเว็บ UFA Bet 168 นะคะ เว็บเขาจ่ายราคาน้ำบอลที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ และตอนนี้ฟุตบอลมาแรงด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ แทงบอลสเต็ปง่ายๆนะคะ 10 บาทก็แทงได้นะคะ เพียงแค่ 2 คู่ก็เล่นได้นะคะ สเต็ปหรือว่าแทงสูงสุดถึงได้ถึง 12 คู่นะคะ และใครที่ชอบเล่นคาสิโนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาคาร่าสล็อตมวยแล้วก็หวยนะคะ มีหมดนะคะ ใครสนใจนะคะ แอดไลน์สอบถามได้นะคะ @mukda168 นะคะ แอดไลน์สอบถามได้นะคะ หรือว่าใครที่อยากจะสมัครด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์นะคะ ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์นะคะกรอกข้อมูลสมัครภายใน 1-3 นาทีนะคะ รับยุทธไปเลยนะคะ สมัครง่ายๆนะคะ 50 บาทก็สมัครได้นะคะ หรือไม่งั้นก็ 100 บาทก็สมัครได้นะคะ แทงสเต็ปง่ายๆนะคะ 10 บาทก็แทงได้นะคะ ไม่ว่าจะเล่นบาคาร่านะคะ 20 บาทก็เล่นได้นะคะ มี 20 บาทเล่นเป็น100เล่นเป็น 200 ก็ได้นะคะ มีเงิน 10 บาทสามารถสเต็ปแตกได้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ แอดไปเลยนะคะ MUKDA 168นะคะ มีแอดนำหน้านะคะ ขอแนะนำนะคะ มีแอดนำหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ชื่นชอบสายพนันนะคะ เว็บดีๆนะคะ เว็บ UFABET 168นะคะ แนะนำเลยค่ะ เว็บเขาบริการ 24 ชั่วโมงนะคะ ติดขัดตัวไหนสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ ลองดูนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับแฟนๆที่ติดตามรับชมนะคะ รอติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆได้ที่บ้านดูบอลนะคะ หรือแฟนเพจบ้านดูบอลนะคะ ขอฝากไว้หน่อยๆนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ฟุตบอลนะคะ